มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ ซี่โครงหมูใต้น้ำพี่น้อง กับเอ็น ซุปหน่อไม้ใส่งาเด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่เนาะมันสิความพี่น้อง ผักก็มี แล้วกะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำ กับอันนี้ก่อน โหระพาเหี่ยวๆจักหน่อย เอ้าบ่ต้องโง่หลายแย่ห้างพี่น้อง ข้าวเหนียว2กระสอบ ก่อนสิกินก็ มันต้องมี แนวรองคอเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ใส่ขวดไว้นี่บ่แม่นของปลอมเลยของแท้เด้ใส่กันเอาแบบ เป็นขวดเลยมันติดลิขสิทธิ์มันติดเหลืองพี่น้องเอา ตรวจจากเดินเจอน้ำกันพี่น้องนี่ โอ้ คือหลายเด้อ เอาพี่น้องเอา มาพี่น้องมา คลิปนี้มีเสียงรบกวนนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อทั้งเสียงพัดลมทั้งเสียงอัน รถแล่น ห้องอยู่ ติดทางถนนพี่น้องเอาเสียบแซมกันบ่ต้องเว้าหลาย หุงข้าว ใส่บักซี่โครงหมู ไปน้ำจะบาดกันพี่น้อง ใครก็ไม่ถือปากอยู่ ลงมือเองนะ ซุปหน่อไม้มาเสริม ใส่กันนี่พี่น้อง เสียบพี่น้อง พริก สดบ่มีไปเอาพริกแห้ง กระเทียม ใส่มา พริกสดซื้อไว้มันเน่าพี่น้อง กินมัน ต้องซื้อพริกแห้งไว้ ใส่ซุปลงมาจังหน่อยพี่น้อง ซุปหน่อไม้ใส่งา สูตรทางไหนวุกาฬสินธุ์มาสั่นว่า ซุปหน่อไม้เพิ่นนี่ ทางบ้านผมสิบ่ใส่ บักนาวเลยพี่น้อง ตัวง่าใส่อยู่ เป็นบางอำเภอเป็นบางจังหวัด ตัวในกรุงเทพเขาเจ้าใส่บักนาวดิโอ้กินบ่เป็นดอก บ่ถนัด คือบ้านผมเนี่ยสิเน้นปลาแดกเด้ทางร้อยเอ็ดนะ ผมอยู่ร้อยเอ็ดก็เจ้าสิเน้นปลาแดก เฮ็ดกับข้าว อีสานกับข้าวลาวบ้านเฮาเนาะ เขาเจ้าสิบ่ใส่น้ำตาลกับน้ำส้ม ตัวนั้น ในกรุงเทพเขาเจ้าใส่สมปีเด้อ แล้วแต่ผู้มัก กินไปคุยไปพี่น้อง ที่จริงอ่ะ ผมกินเบิดตัวโทรศัพท์ผมถ่ายบ่ได้ โทรศัพท์มันเครื่องเต็มพี่น้อง ถ่ายได้แค่ เต็มที่6 นาที7 นาที จะได้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กด ไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ใส่ยี่บ่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอ้ บุสู้สิบ่นอนซะบ่เนาะเอา หมูไตพี่น้องบ่กินเอาแซ่บเด้อ ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องเพิ่นบ่กินแนวแก่ข้าวนะครับเด้อกำลังได้ที่แล้ว คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มัน โทรศัพท์มันเครื่องเต็ม ขอโทษขออภัยครับผม โอเค เดี๋ยว